Meteor Shower ฝนดาวตกปี 2564 หรือ 2021 มีอะไรให้ดูบ้าง อันนี้เราจะมารีวิวการดูฝนดาวตกในปี 2564 กันเลยนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของฝนดาวตกในปี 2564 กันนะครับ สำหรับปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีสำหรับการสังเกตฝนดาวตกนะครับ เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่มีแสงจันทร์รบกวนค่อนข้างบ่อยครั้ง ฝนดาวตกมีกี่ครั้งนั้น เราจะมาค่อยๆไล่ดูกันนะครับ จากเว็บไซต์วันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์จากสมาคมดาราศาสตร์ไทยครับ timeanddate.com แล้วก็ คู่มือดูฝนดาวตกปี 64 ของ คุณพงศธรกิจเวชหรือคุณอัดจากคนดูดาว Stargazer นะครับ ก็มาติดตามชมกันได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า สำหรับฝนดาวตกในแต่ละปีเนี่ย จริงๆแล้วมันมีฝนดาวตกหลักๆ อยู่ประมาณ8ฝนดาวตกหลักๆนะครับ ซึ่งก็ในเว็บไซต์นี้ก็จะประมาณ 8-9 แล้วแต่แต่ละที่นะ ก็จะเรียงอย่างนี้นะ ก็คือจะมีฝนดาวตก Quadrantids สังเกตว่ามันจะลงด้วยสระอิดหมด สระอิดเติม s เนาะ ก็คือแปลว่าเป็นฝนดาวตกที่มาจากกลุ่มดาวนั้น เช่น ฝนดาวตก Perseids ก็คือมาจากกลุ่มดาว Perseus แล้วก็เป็นเติม IDS นะครับ ซึ่งหลักๆก็คือมีฝนดาวตก Quadrantids ซึ่งเป็นกลุ่มดาวเก่านะ แต่ปัจจุบันอยู่ในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์นะ หรือ Bootes อยู่ในกลุ่มดาวนี้จะสามารถสังเกตเห็นฝนดาวตกได้ในเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็จากเว็บไซต์ของ timeanddate.com ก็จะมีข้อมูลของ Quadrantids นะครับ ในวันที่ 3-4 มกราคม 2022 นะ อยู่บริเวณเหนือของกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์นะ แล้วก็มีอะไรอีกก็คือเดือนเมษายนนะ ก็จะมีฝนดาวตกไลริส หรือว่ากลุ่มดาวพินนะครับ ซึ่งฝนดาวตกไลริสเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกลุ่มดาวพินในวันที่ 22-23 เมษายนครับ ต่อไปก็คือเดือนพฤษภาคม ฝนดาวตกอีตาอควาริสครับ อยู่ในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำในดาวชื่ออีตาอควาริสครับ วันที่ 5-6 พฤษภาคมครับ ต่อไปก็คือฝนดาวตกวันแม่นะครับ ชื่อเล่นของมัน ชื่อจริงของมันคือฝนดาวตกเพอร์เซอิส ในวันที่ 12-13 สิงหาคมนะครับ ฝนดาวตกนี้จริงๆเนี่ย มันเป็นวันที่คนส่วนใหญ่ก็หยุดแล้วก็ได้ดู เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเป็นฤดูฝนเนาะ ตั้งแต่ดูดาวมาเนี่ยก็คือยังไม่เคยเห็นสักครั้งเลย เพราะว่าฝนตกทุกทีเลยนะครับ ต่อไปฝนดาวตกดราโคนิสหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวมังกรนะครับ ก็เป็นช่วงประมาณวันที่ 8-9 ตุลาคมนะ ครั้งนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าเป็นหน้าฝนทุกทีเลย ครั้งต่อมาก็คือ 21-22 ตุลาคมครับ ฝนดาวตกโอไรออนิสซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวนายพรานนะบริเวณหัวไหล่นายพราน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นฤดูฝนสังเกตยากเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากอยู่ในกลุ่มดาวที่สังเกต เห็นง่ายคือกลุ่มดาวนายพรานเนาะก็มีคนพยายามถ่ายรูปอยู่ แต่ว่าค่อนข้างยากสำหรับประเทศไทยนะ ต่อมาจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว ซึ่งเราจะดูได้ชัดเจนมากขึ้น นั่นก็คือ 17-18 พฤศจิกายนครับ ฝนดาวตกลีโอนิดส์ซึ่งเคยมีข่าวโด่งดังมาก่อนในฝนดาวตกนี้ เมื่อประมาณปี 2541 42 แล้วก็ 44 นะ ฝนดาวตก Leonids เนี่ย มันเกิดจากดาวหางที่มีรอบการโคจร 33 ปี แปลง่ายๆนะครับ ปี 41 เนี่ย เกิดฝนดาวตกครั้งใหญ่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีกครั้งต่อไปก็จะเป็นประมาณปี 2574 นะครับ อีกราวๆ 10 ปีข้างหน้า อย่าลืมรอชมนะครับ ฝนดาวตกเจมินิดส์ซึ่งเป็นฝนดาวตกที่คนไทยได้ดูมากที่สุดในทุกๆปีเนาะ เป็นฝนดาวตกที่อยู่ในช่วงฤดูหนาว อากาศปลอดโปร่ง สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย สำหรับปี 2021 นี้จะเป็น 14-15 ธันวาคมครับ แล้วก็ต่อมาก็คือฝนดาวตก Ursids ซึ่งเป็นกลุ่มดาวหมีเล็กนะ อยู่ข้างๆ ดาวเหนือของเรานั่นแหละ 22-23 ธันวาคมครับ แล้วก็วนกลับมา Quadrantids อีกครั้งนะครับใน 3-4 มกราคม อันนี้ก็คือรอบการวนของฝนดาวตกนะครับ ยังไงถ้าท่านต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับประเทศไทยมากดดูในเว็บไซต์นี้ได้ ก็สำหรับแนะนำฝนดาวตกที่ดีที่สุดในแต่ละปีเนี่ยก็ขอแนะนำประมาณ 3 อันนี้นะครับ 3 ฝนดาวตกนี้ 1 ก็คือ Perseids ถ้าเกิดฟ้าใส ต่อมาก็คือ Geminids นะครับในเดือนธันวาคมซึ่งเห็นได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็อีกอันนึงก็แนะนำเป็น Leonids ในบางปีนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ Times and Date ทีนี้เรามาดูข้อมูลดีกว่า ปัจจัยในการสังเกตฝนดาวตกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าอันที่1วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีแสงจันทร์รบกวนหรือเปล่า ถ้าเป็นวันที่เป็นข้างขึ้น ก็มักจะ ไม่ได้ทำให้รบกวนการดูฝนดาวตกเนาะ เพราะว่าฝนดาวตกเนี่ย เนื่องจากว่าโลกจะต้องโคจรไปข้างหน้าเนาะ ไปกวาดฝุ่นเอาเข้ามา ไอ้ส่วนหัวค่ำเนี่ยเป็นส่วนที่โลกกำลังเคลื่อนที่หนีฝุ่นนะ มันโลกเราเคลื่อนที่หมุนไปข้างหน้า เดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆถูกไหมครับ ฝั่งเช้ามืดมันไปตักฝุ่นออกมา แต่ว่าฝั่งหัวค่ำมันจะหนีฝุ่น เพราะฉะนั้น จะทำให้ฝนดาวตกจะเห็นมากในช่วงเช้ามืดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกสังเกตฝนดาวตกเนี่ย มันก็จะมีตามตารางของสมาคมดาราศาสตร์ไทยว่าฝนดาวตก Quadrantids อย่างเช่น 28 ธันวาถึง 12 มกราคมก็ไม่ได้ว่าเห็นทุกวันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะเห็นวันพีคๆแค่วันเดียวคือ 3-4 มกราคมนี้เป็นต้นเนาะ อย่างเงี้ยคือหมายความว่าคืนวันที่ 3 ต่อวันที่ 4 นะครับ แล้วก็เวลาที่จุดกระจายขึ้นเหนือขอบฟ้าคืออย่างนี้ ไอ้ตรงจุดศูนย์กลางของฝนดาวตกมันก็จะขึ้นมาบนท้องฟ้าเนาะ ซึ่ง มันก็จะขึ้นประมาณแบบดึกๆอ่ะ ประมาณ 2-3 ทุ่มเป็นต้นไปนะ จนกระทั่งถึงตีสองก็มีเนาะ เช่นฝนดาวตก Quadrantids อย่างตัวแรกเนาะ อันต่อมาก็คือมีอัตราตกสูงสุดในประเทศไทยเนาะ ก็คือ คราวนี้เขาคำนวณไม่ใช่ ZHR เนาะ ในหนังสือบางเล่ม หรือว่าในเว็บไซต์บางเว็บเขาจะใช้ ZHR คือหมายความว่าเป็นอัตราฝนดาวตกสูงสุดที่เป็นไปได้ที่ตกบน จุดเหนือศีรษะของเราเนาะ แต่จริงๆไอ้กลุ่มดาวนี่มันไม่ได้อยู่เหนือศีรษะตลอดไปไง เพราะฉะนั้นจำนวนฝนดาวตกก็ไม่ได้เท่ากันนะครับ อันนี้ของสมาคมดาราศาสตร์ไทยเราจะคำนวณมาให้แล้วว่าเท่าไหร่เนาะ ซึ่งอัปเดตในแต่ละปี อย่างเช่น รีวิวของปี 2021 เนี่ยก็แนะนำเป็นฝนดาวตกคนคู่ครับ 90 ดวงต่อชั่วโมงในเวลาตี 2 ถึงตี 5 เช้ามืดวันที่ 14 ธันวาคมครับแต่มีแสงจันทร์รบกวนก่อนตี 2 เวลาที่ดีที่สุดในการสังเกตก็คงต้องเป็นหลังตี 2 แล้วครับ อันต่อมาก็คืออันดับแรง2นะฝนดาวตก Perseus นะไม่มีแสงจันทร์รบกวนแต่มีสายฝนรบกวนเนาะก็คือเป็นช่วงฤดูฝน 75 ดวงต่อชั่วโมงในช่วงเวลาตี 4 ถึงตี 5 นะครับ ในคืนวันแม่นั่นเองอันนี้อาจจะพอมีลุ้นได้ดู อันต่อมาก็คืออันดับรองลงมาก็น่าจะเป็นฝนดาวตกอีต้าคนแบกหม้อน้ำเนาะซึ่งจะเป็นช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคม 25 ดวงต่อชั่วโมงในช่วงเช้ามืดเช่นกันแต่มีแสงจันทร์รบกวนเอาล่ะครับ เรามาไฮไลท์ดูกันในแต่ละกลุ่มดาว กันนะครับซึ่งผมจะขอเล่าเฉพาะกลุ่มดาวที่ ตกได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโอกาสเห็นในประเทศไทยเยอะนะอันที่1ก็คือฝนดาวตกอีต้าคนแบกหม้อน้ำเนาะซึ่ง ฝนดาวตกนี้เกิดจากดาวหางฮัลเล่นะ ดาวหางฮัลเล่ทำให้เกิดฝนดาวตก2อันคืออีต้าคนแบกหม้อน้ำแล้วก็โอไรออนิดส์นะครับ อันนี้จะเป็น50ดวงต่อชั่วโมงในวันที่ 5-7 พฤษภาคมนะต่อไป Perseus หรือ Perseids ฝนดาวตกนี้ก็เกิดจากดาวหาง Swift Tuttle เนาะ อย่างไรก็ตามต้องโปรดสังเกตการพยากรณ์อากาศในช่วงนั้นทีว่ามีแสงจันทร์ อาจจะไม่รบกวนก็จริงแต่อาจจะมีสายฝนมารบกวนเนาะก็ฝนดาวตกอาจจะเห็นค่อนข้างเยอะ ฝนดาวตกโอไรออนิดส์แค่20ดวงต่อชั่วโมงไม่ได้เยอะเนาะ แต่ว่าฝนดาวตกเนี่ย โอไรออนิดส์มันก็เขาก็สันนิษฐานกันว่ามันจะแปรผันตามค่า12 ปีของแรงโน้มถ่วงรบกวนจากดาวพฤหัสบดีอันนี้เขาสันนิษฐานเนาะในช่วงปี 2564 นี้อาจจะตกเยอะกว่าที่คำนวณไว้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเกิดในวันธรรมดานะครับคืนวันอังคารที่ 19 ถึงพุธที่ 20 ตุลาคมเนาะก็อย่าลืมรอชมแต่ก็มันมีแสงจันทร์รบกวนด้วยก็อาจจะมีอุปสรรคนิดในการดูพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปก็คือฝนดาวตก ลีโอนิดส์ปกติ 15 ดวงต่อชั่วโมงเนาะก็ ฝนดาวตกเนี้ยสังเกตได้ล่าสุดประมาณปี 2541 ถึง 45 แต่ว่าปีนี้โลกไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านไอ้ตรงสะเก็ดดาวที่มันแน่นๆเนาะมันจะต้องรออีกตั้งนาน ปีนี้ก็จะเป็นเช้ามืดวันที่พุธที่ 17 แล้วก็พฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายนครับส่วนไฮไลท์สำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นฝนดาวตกคนคู่นะซึ่งเกิดจากดาวเคราะห์น้อยเฟทอนหรือ 3,200 เฟทอนนะ ใกล้จุดศูนย์กลางของฝนดาวตกอยู่ใกล้ดาวคลัสเตอร์นะแล้วก็ สังเกตได้หลัง 2 ทุ่มแต่ว่าอย่างไรก็ตามดวงจันทร์จะตกตอนตี 2เนาะคงต้องดูหลังตี 2ในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ 14 ธันวาคมเป็นวันอังคารอาจจะต้องลางานอะไรกันไปดูเลยทีเดียวนะครับ โอเคต่อไปเรามารีวิวเรื่องของคู่มือฝนดาวตกของคุณพงศธรกิจเวชนะซึ่งก็เขียนไว้อย่างละเอียดเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านข้างล่างเนาะซึ่งเขาก็จะมีเขียนว่าฝนดาวตกมีอะไรบ้าง Perseus ฝนดาวตกคนคู่เขาจะมีตารางเนาะซึ่งอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของ imo.net หรือองค์การอุกกาบาตสากลเนาะอย่าลืมมาชมกันได้นะครับ โอเคทีนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของการรีวิวตำแหน่งการเกิดฝนดาวตกนะใน ในแต่ละชนิดกันเอาล่ะไปกันเลยครับครับสำหรับฝนดาวตกในปี 2564 เราจะมาดูตำแหน่งจุดศูนย์กลางของฝนดาวตกกันในแต่ละรอบนะครับเริ่มจากฝนดาวตกแรกก็คือฝนดาวตก Quadrantids ให้มองไปที่ดาว Arcturus ในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งจุดกำเนิดฝนดาวตกจะอยู่แถวๆบริเวณหัวของเจ้า คนเลี้ยงสัตว์คนนี้นะครับ โอเค อันต่อมาก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวพินเนาะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับดาวสว่างที่สุดก็คือดาววีกานะครับ อันต่อมาก็คือฝนดาวตกในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำหรือมันจะมี2อันนะก็คืออีต้าคนแบกหม้อน้ำอีต้าคนแบกหม้อน้ำจะอยู่บริเวณหัวของคนแบกหม้อน้ำตรงนี้นะครับนี่คืออีต้าคนแบกหม้อน้ำแต่ว่าเดลต้าคนแบกหม้อน้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นครั้งเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นช่วงวันที่ 30-31 กรกฎาคมอันนี้จะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับฝนดาวตกกลุ่มดาวเพอร์เซอิดหรือกลุ่มดาวเปอร์เซอุสเนาะฝนดาวตกก็จะอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวเปอร์เซอุสกลุ่มนี้เนาะซึ่งมองดาวสว่างดวงคือเมอร์แฟกนะดวงนี้หลักๆต่อไปคือฝนดาวตกกลุ่มดาวนายพรานนะซึ่งจะอยู่บริเวณมือของนายพรานแถวๆนี้เนาะแต่ว่าหัวไหล่นายพรานเนี่ยเป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับต่อไปก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโตในเดือนพฤศจิกายนเป็นเคียวของสิงโตนะซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ต่อไปก็คือฝนดาวตกคนคู่นะซึ่งจะสังเกตได้ใกล้ๆดาวคาสเตอร์หรือว่าดาวฝาแฝดคนพี่เนาะ โอเคนี่ก็คือเป็นการรีวิวการดูฝนดาวตกนะทีนี้การสังเกตฝนดาวตกเนี่ยแนะนำการดูเราจะดูยังไงก็อันที่หนึ่งก็คือไม่มีแสงจันทร์รบกวนนะ เป็นปัจจัยค่อนข้างสำคัญมากเลยอันต่อมาก็คือ ไม่มีเมฆฝนรบกวนเวลาเราสังเกตฝนดาวตกเช่นผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราต้องการสังเกตเห็นฝนดาวตกในวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคมเนาะสมมุติเป็น 14 ธันวาคม สำหรับฝนดาวตกคนคู่นะครับในช่วงเวลาประมาณตีสี่อ้าวมองมาที่เวลาเรามองฝนดาวตกอย่ามองไปที่จุดศูนย์กลางของทางไอ้เจ้าฝนดาวตกเนาะเช่นบอกว่ากลุ่มฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ก็มองไปที่กลุ่มดาวคนคู่คำตอบก็คือไม่ถูกนะครับให้มองไปรอบๆครับมองไปแถวๆดาวคาเพลล่าดาวปูดาวโปรซิออนดาวนายพรานรอบๆจะเป็นโซนที่ดาวตกมันจะวิ่งออกมาจากศูนย์กลางเนาะศูนย์กลางจะอยู่แถวๆใกล้ๆตรงนี้เนาะให้มองรอบๆนะครับอันนี้อย่าโดนหลอกเลยทีเดียว การสังเกตฝนดาวตกเนี่ยต้องอยู่ในที่ที่มืดไม่มีแสงไฟรบกวนไม่มีฝุ่นควันรบกวนไม่มีเมฆไม่มีดวงจันทร์หลายอย่างมากเลยนะครับต้องไปตามต่างจังหวัดมืดๆเลยการดูดาวในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพหมดสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็เราจะต้องรู้ตำแหน่งการดูฝนดาวตกด้วยก็มาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะการดูฝนดาวตกเนี่ยคนไปดูกันเป็นกลุ่มๆเนาะตั้งกล้องถ่ายรูปต้องตั้งกล้องถ่ายรูปโดยใช้ เวลาเปิดหน้ากล้องค่อนข้างนานนะเพราะว่า ฝนดาวตกเนี้ยมันจะต้องมาเมื่อไหร่ก็เราก็ไม่อาจรู้ได้เนาะเพราะฉะนั้นจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีเรื่องการถ่ายรูปฝนดาวตกนะคะโอเคก็หวังว่าการรีวิวเรื่องฝนดาวตกวันนี้จะได้ทำให้รับความรู้แล้วก็หวังว่าฟ้าจะใสแสงจันทร์ไม่ได้รบกวนมากในวันที่ต้องการดูฝนดาวตกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ